ยังต้องถอดบทเรียนผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเหตุไฟไหม้โรงงานหมิงตี้เคมีคอลที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ โดยทางกรมควบคุมมลพิษเสนอว่าควรจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายร่างพระราชบัญญัติคุณภาพของสิ่งแวดล้อม เพื่อที่จะยกระดับการดูแลให้ชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะการถอดบทเรียนไปที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ มีคำถามว่าได้เห็นการละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่กับการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับหมิงตี้เคมีคอล ติดตามจากรายงานของ The Exit ค่ะ
ก็ได้กลิ่นอยู่ กลิ่นมันก็แรงเหมือนกัน มันจะมาเป็นพักๆแต่ถ้าเวลาเรือแล่นนี่นะ ขึ้นแรงเลยอ่ะ
พี่มีความรู้สึกพี่แสบตาแสบตาแล้วก็แสบจมูก
อืมคอแห้งด้วย ก็เลยต้องใส่เหรอคะ
ใช่ใช่ป้องกันไว้
พอฝนตกมาปุ๊บน้ำเนี่ย น้ำจะเป็นฟอง เมื่อเช้าไม่เป็นนะ เมื่อคืนนี้เป็นฝนตกดำปี๋เลย
สิ่งที่ได้ยินอาจเป็นเพียงเสียงสะท้อนจากประชาชนไม่กี่คนที่อาศัยในย่านใกล้เคียงโรงงานหมิงตี้เคมีคอลจำกัด พวกเขาเหล่านี้ก็เป็นผู้เสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถึงแม้เสียงที่ได้ยินจากการสัมภาษณ์จะมีไม่มาก แต่มีผู้คนอีกจำนวนไม่น้อยที่อาศัยในย่านนี้ ก็แทบจะมีความเห็นไม่ต่างกัน สะท้อนได้จากเอกสารผลการตรวจสอบของอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงรายละเอียดถึงกรรมการผู้จัดการหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงกับบริษัทหมิงตี้เคมีคอลจำกัด ถึงกรณีการร้องเรียนของลูกบ้านว่าได้รับผลกระทบจากสารเคมีของโรงงานอุตสาหกรรม สาม แห่ง ซึ่งรวมไปถึงบริษัทหมิงตี้เคมีคอลจำกัด ภายในเอกสารระบุว่าบริษัทหมิงตี้เคมีคอลจำกัดได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องกลิ่นตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัด ที่มาจากคำร้องเรียนของชาวบ้านว่าได้รับผลกระทบจากสารเคมีในโรงงาน
ก็ถามว่ามีกลิ่นไหมโอ้โหพี่เยอะผมว่าหนักกว่าเดิมอีกอะหนักหนักหนักกว่าเดิมผมก็เลยไม่รู้ว่า เขาไปแก้อะไรตรงไหนนะครับอันนี้ยืนยันเพราะว่าผมผมเป็นผู้อยู่อาศัยจริงๆแล้วก็ไม่ได้ โจมตีหรือว่าอะไรนะคือเราคือเรารู้สึกยังไงเราก็พูดอย่างนั้นนะครับ
ดิสิตลงพื้นที่ตรวจสอบชุมชนที่ตั้งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สองร้อย เมตร ที่ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนเก่าริมคลอง จากสภาพบ้านที่เห็นได้รับความเสียหายกว่าร้อยละ เก้าสิบ จากเหตุระเบิด เจ้าของบ้านเปิดเผยว่าได้รับผลกระทบเรื่องกลิ่นเหม็นจากสารเคมีมานานแล้วกว่า สิบ ปี โดยเฉพาะในช่วงหลัง สองถึงสาม ปีเริ่มมีกลิ่นฉุนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเคยร้องเรียนไปที่อบต.ราชาเทวะ และมีเจ้าหน้าที่เข้ามาสำรวจทำให้กลิ่นเหม็นหายไปบ้าง แต่ก็กลับมาส่งกลิ่นเหม็นในเวลาไม่นาน
กลิ่นที่มันนานแล้วเนาะเขาร้องเรียนกันมานานแล้ว แต่พี่ก็ไม่ไม่รู้อ่ะเพราะอย่างประชาชนของเราเนี่ยมันไม่ใช่หมู่บ้านมันกระจายตัวกันอยู่ เวลามันจะเดือดร้อนเนี่ยก็คือทางทางที่ลมมันไป ทางเราก็เลยไม่ไม่ไม่ได้แต่รู้ว่ากลิ่นเนี่ยมันผลกระทบมันตั้งนานแล้วมันเหม็น เกินสิบปีไหมครับ โอ้เกินนะเกินกลิ่นพวกเนี้ย
การตรวจสอบตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบไปถึง มีการตรวจสอบมีการสอบสวนเหตุผลแล้วก็หลักฐานต่างๆที่
จากประเด็นที่เกิดขึ้นนำไปสู่การตั้งคำถามของมูลนิธิบูรณนิเวศเรียกร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเร่งตรวจสอบการดำเนินกิจการของบริษัทหมิงตี้หลังพบข้อสังเกต สาม ประเด็น เช่นการตรวจสอบความโปร่งใสและการทุจริตที่อาจจะเกิดขึ้นในการอนุญาตให้มีการขยายการผลิต ไปถึงเหตุผลและหลักฐานที่กรมอุตสาหกรรมใช้ประกอบการพิจารณาอนุญาตให้บริษัทหมิงตี้เคมีคอลขยายกำลังการผลิตเพิ่มแรงม้าจาก สี่พันสี่ร้อย กว่าแรงม้าเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แรงม้า และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขยายกำลังการผลิตเป็น สามหมื่นหกพัน ตันต่อปี แม้จะมีการร้องเรียนเรื่องกลิ่นจากสารเคมีมาโดยตลอดนำไปสู่การตั้งข้อสังเกตว่าสามารถทำได้หรือไม่ เนื่องจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีการประกาศผังเมืองรวมไปถึงคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติกำหนดให้จังหวัดสมุทรปราการเป็นเขตควบคุมมลพิษ แต่กลับพบว่ายังมีการนำเข้าสารเคมีจำนวนมากจึงเรียกร้องให้ตรวจสอบว่าเข้าข่ายการละเลยปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ด้านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษเปิดเผยว่านอกจากปัญหาของโรงงานหมิงตี้เคมีคอลจำกัดที่เกิดเหตุระเบิดขึ้นส่งผลให้สารเคมีภายในโรงงานรั่วไหลปนเปื้อนสิ่งแวดล้อม ก่อนหน้านี้กรมควบคุมมลพิษได้รับเรื่องของชาวบ้านอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ว่าบริษัทวินโพเซตจำกัดครอบครองวัตถุอันตรายไว้ภายในโรงงานรวมไปถึงบ่อน้ำของโรงงานมีลักษณะเป็นน้ำเสียมีสภาพเป็นกรดและปนเปื้อนโลหะหนัก นอกจากนี้ยังพบสารเคมีซึมออกจากบ่อน้ำภายในโรงงานออกสู่ภายนอกทำให้ผิวดินบริเวณใกล้เคียงโรงงานมีค่าความเป็นกรด
กรมควบคุมมลพิษเองเราพยายามที่จะผลักดันนะครับ ในเรื่องของการแก้ไขพระราชบัญญัติส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับซึ่งปัจจุบันในอยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาอยู่เพื่อที่จะให้มีบทบัญญัติในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายที่มากขึ้น มีบทบัญญัติในการที่จะลงโทษนะครับผู้กระทำผิดที่ก่อให้เกิดมลพิษและเกิดความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมากมายนะฮะซึ่งอยากให้เป็นบทลงโทษที่มีทั้งอาญาทั้งแพ่งรวมไปถึงในเรื่องของบทบัญญัติในการที่จะต้องชดใช้ค่าเสียหายกับพี่น้องประชาชนอย่างชัดเจนด้วยที่สำคัญอำนาจทางปกครองของพนักงานเจ้าที่ตามพรบส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะต้องมีอำนาจทางปกครองในการที่จะหยุด เพิกถอนหรือให้หยุดกิจการได้นะครับอันนี้เองเรากำลังผลักดันครับ
ขณะที่ขั้นตอนการเผาทำลายสารเคมีสไตรีนโมโนเมอร์ที่ดำเนินการเข้าสู่วันที่สามแล้วผู้อำนวยการฝ่ายบริหารการตลาดบริษัทอัคคีปราการจำกัดระบุว่าปัจจุบันได้ลำเลียงสารตัวนี้มาพักเก็บไว้ก่อนทำลายรวมแล้วกว่าเจ็ดร้อยตันจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตันที่สำรวจไว้ก่อนหน้านี้ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันเสาร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคม ซึ่งหลังจากนี้จะเริ่มกำจัดน้ำเสียรวมไปถึงดินที่ปนเปื้อนสารเคมีคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสองเดือนหลังเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและประกันของบริษัทเดินทางเข้าไปสำรวจ สำหรับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านในพื้นที่ใกล้โรงงานหมิงตี้ขณะนี้ยังมีการเรียกร้องให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมแสดงความรับผิดชอบโดยบังคับให้บริษัทชดเชยค่าเสียหายเช่นค่ารักษาพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บและค่าซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายรวมไปถึงประสานขอความร่วมมือกระทรวงสาธารณสุขจัดตั้งกองทุนสนับสนุนค่ารักษาพยาบาลให้กับประชาชนในพื้นที่อิทธิพลเอี่ยมเชย Thai PBS รายงาน
ช่วงนี้ติดตามข่าวภาคภาษาอังกฤษกับ Thai PBS World ค่ะ พบกับคุณณัฐบุญนาคและคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
สวัสดีค่ะ Very good evening and welcome to Thai P B S World Tonight. I'm Nat Bunag.
I'm Tulip Naksomphop Lao.
We'll begin tonight with the latest on the COVID nineteen situation in Thailand, as today the country recorded up to ninety-eight COVID nineteen related deaths, and this is the highest daily death toll since the pandemic began last year. And this brings the death toll since the latest wave in April to almost three thousand. Thailand also recorded nine thousand one hundred eighty-six new infections today, raising the cumulative total in the latest outbreak to about three hundred forty-three thousand. At the same time, five thousand five hundred forty-three patients have recovered from the disease. The daily infections in Bangkok remain at over two thousand cases over the past week. At the same time, over one hundred three thousand people across the country are undergoing treatment for COVID nineteen at the moment, which is also at its all-time high. About three thousand two hundred of them are in serious conditions.
Now today let's talk about Samui Island, because Samui has opening up itself to the foreign arrivals. The first day today, it's the scheme that called Samui Plus. It's a little bit different from Chiang Mai Sandbox. Um, Samui Plus will have a little more restriction on the first seven days.
It's kick off today for the fully vaccinated foreign tourists, and uh, they, it's just two weeks after Samui Sandbox kicked off. And the first group of tourists arrived this morning was twenty people. The once bustling atmosphere of Samui's Chaweng remains quiet due to the COVID nineteen pandemic. However, many locals believe that Samui Plus reopening model will begin the revival of tourism-based local economy. President of the Samui Tourism Promotion Association, Rachaporn Punsawat, expects more tourists to visit the island later in the year if the COVID nineteen situation eases. He said that the COVID nineteen situation is still a problem, so it might be a challenge to promote tourism. Many businesses on the island believe that the tourism might pick up in the fourth quarter. So, so many hotel owners and staff are closely monitoring the situation as it remains unpredictable. The Samui Plus model welcomes fully vaccinated foreign tourists onto the island. They will get a swab test at the airport on arrival and will have to enter quarantine at pre-booked S H A Plus certified hotels. For the first seven days, tourists must remain in their hotel's compound before their second swab test. For the second week of their stay, they can travel around Samui, Phangan, and Tao Island while continuing to stay at S H A Plus certified venue. So, so far, seventeen hotels in the Samui Plus projects are S H A Plus certified, with mo- almost five hundred rooms available. The initiative is helping ten percent of the hospitality sector's workforce to return to work. However, as they launch the Samui Plus model, authorities are also having to keep a close watch on the COVID nineteen situation.
Exactly. And with the Fa Talai Jon medicine, it has always been discussed since the start of the pandemic up until now. And some patients are already using them, especially those who are experiencing mild symptoms of COVID nineteen, or they think they might have those symptoms. They have already tried this mes- medicine already. So we will find out more about this herbal medicine and how it can really cure mild COVID nineteen patients.
ก็มีอยู่ตลาดขับไปปากคลองตลาดอยู่สองที่เนี่ยแหละค่ะไม่เคยไปไหนเลย
fifty-four-year-old Pakakrong Rermcharoen caught COVID nineteen in the middle of June this year and was one of the patients who was treated with Fa Talai Jon. When taken for five consecutive days as recommended by a doctor, her lungs did not become infected. She believes that she survived the infection because of this traditional medicine. Fa Talai Jon is a well-known medicinal plant in Thailand. The leaves are traditionally used to make an exceedingly bitter tea to treat a number of illnesses, including fevers and infections.
Now the popular Thai herb is also being used in the treatment of mild COVID nineteen symptoms in green level patients who are not pregnant or breastfeeding and have no underlying diseases. The patient will receive a pack of forty-five capsules of Fa Talai Chon. Three capsules are to be taken after breakfast, lunch, and dinner. Each dose contains sixty milligrams of andrographolide to help them fight the disease. Thai experts say the andrographolide in Fa Talai Chon is effective in stopping the spread of the COVID nineteen if given in large enough quantities and administered quickly after getting infected to prevent the virus from entering the lungs and causing pneumonia.
สิ่งสำคัญต้องให้ผู้ป่วยใช้ให้เป็น ต้องมีการ ฟีดข้อมูลให้ถูกต้องให้ผู้ป่วยทุกคนรับรู้การใช้ยาที่ถูกต้อง เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ได้ทุกคน บางรายใช้ไม่ได้ บางรายใช้อาจจะไม่ใช่โดสเท่านี้อะไรเงี้ยค่ะ บางคนโดสจะแตกต่างกัน ต้องรู้ว่าใช้ยังไง ใช้ให้ถูก มันถึงจะเป็นผลดีค่ะ
In the latest wave of the pandemic, numbers of new cases have hit a new high, with almost ten thousand a day. And it is getting difficult to get tested, and the tests provided by private institutions are not affordable for many people. Many are camping on the streets of Bangkok, waiting to get queue numbers for the free tests from the government. An expert suggests Fa Talai Chon should just be given out to people who are at high risk of exposure to infection right away.
ในกลุ่มเสี่ยงสูงที่เราคาดว่าน่าจะติดเชื้อแล้วล่ะ โอกาสติดเชื้อสูงมาก ถ้าเรามีการรักษาที่ราคาถูกพอถูกกว่าค่าตรวจนะคะ แล้วก็ปลอดภัยมากพอคือรักษาไปแล้วไม่เกิดผลกระทบอะไรกับร่างกาย กรณีเช่นนี้เนี่ยการรักษาไปเลย อาจจะคุ้มกว่าการมารอตรวจ ตรวจไปก็อาจจะไม่ได้บอกอะไรมากไปกว่านั้นเลยนะคะ คาดการณ์ได้ว่าติดแน่กรณีอย่างนี้รีบรักษาซะเลย
Though Fa Talai Chon is very affordable, it is out of stock in many pharmacies, while the price has gone up by around ten percent due to the manufacturers increasing the price. Pharmacies are now allowing each customer to purchase only one bottle of Fa Talai Chon capsules to prevent hoarding the sharply rising demand, with which production might not be able to keep up.
And that's all the news we have in this edition of Thai P B S World Tonight, but you can catch on any other things that are happening in Thailand, food tricks, politics, COVID nineteen. Just check on our website, w w w dot thai p b s world dot com, and we have social media. We have Twitter, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram.
Thanks for watching. Stay safe and we'll see you tomorrow. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ.